ย่าค่ะ Uniqlo กับ Uniqlo
ค่ะ ก็เป็นการ ขอโทษค่ะ
จ๋า อ่ะสรุปยังไงด้านหลังไม่ได้ ด้านหน้าได้อยู่เอาอะไรคะ
ให้หนูจับอะไรให้ไหม
What happened?
ไม่บังหน้า
อ๋อ
หรอหนูว่าหนูสูง
เอาไมโมโนลงนิดนั่นน่ะสิพี่ย่าอ่ะไป3 2 1 มา Uniqlo ค่ะ Spring and Summer
ค่ะก็สำหรับ UNIQLO Spring Summer ในครั้งนี้นะคะ เป็นอะไรที่เอาจริงๆ ย่าเองก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าปกติ Claire White Keller อะค่ะ เขาจะเป็น ดีไซเนอร์ที่มาทำ Uniqlo C อย่างเดียวค่ะแต่ว่าในครั้งนี้นะคะ
ค่ะ
เขาได้รับบทบาทใหม่ก็คือเป็น Creative Director ของ Uniqlo ไปเลยค่ะ
อืม
ซึ่งใน Spring Summer ครั้งนี้ Inspiration ของเขาก็ดูแปลกใหม่ดีสำหรับ Uniqlo ด้วยค่ะ
อืม
Inspiration มาจากเมืองค่ะในยุโรปก็คือ Copenhagen แล้วก็ Athens ค่ะ
อืม
ซึ่งจะทำให้สไตล์ในครั้งนี้ Spring Summer จะมีกลิ่นของความแบบ European ขึ้นนิดนึงค่ะ
อืม
จะมี preppy style จะเน้นเรื่อง layer ที่ให้เหมาะกับแบบ spring ที่มันยังมีอากาศที่แบบเย็นอ่อนๆแต่ว่าเป็นช่วงเวลาที่คนมักจะออกมาทำกิจกรรมกันเยอะค่ะ
อ่า
อย่างปิกนิกเดินเล่น ไปเที่ยวอย่าง Athens ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่
ค่ะ
summer คนน่าจะแบบ จดใจจดจ่ออยากไปกันมาก ๆ อยู่แล้วซึ่งในคอลเลกชันนี้ก็จะเน้นไปพวกลินินค่ะ
อืม
premium linen ของ Uniqlo ซึ่ง ส่วนตัวคิดว่าใครใส่ลินินก็รอดหมด
เออ
ใช่ค่ะ มันเป็นแบบ quiet luxury <laughs> มันแบบ
เออ
old money อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ซึ่งส่วนตัวชอบมาก ๆ ปกติตอนที่ไปเที่ยวเมืองที่ใกล้เคียงกับ Athens ค่ะ ที่จะแบบร้อน
อืม
ท้องฟ้าจะฟ้าฟ้าสถาปัตยกรรม
สถาปัตยกรรม
สถาปัตยกรรมจะมีแบบขาวๆ
ตยกรรม เออ
ตึกเก่าๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
รู้สึกว่า backdrop เราดีแล้ว เสื้อผ้าเราใส่ลินินมันจะเข้ากันไปหมดเลย
อ่าแล้วถ่ายรูปง่ายด้วยได้คอนเทนต์ด้วย
อือหือ ถ่ายรูปง่ายมากใช่ใช่
เออจริงๆตัวของ Spring Summer คือเข้ากับประเทศไทยมากๆใช่ไหมพี่ย่า
ย่าก็ว่าเข้ากับประเทศไทยอยู่แล้วค่ะด้วยความที่
อืม
Uniqlo เขาจะคำนึงถึงไลฟ์สไตล์แบบทำยังไงก็ได้ให้คนที่ใส่อะค่ะเขาใช้ชีวิตได้อย่างปกติของเขา ก็คือการใส่เสื้อผ้าให้มันอำนวยความสะดวกในกิจกรรมปกติ ก็อย่างประเทศไทยมันจะร้อนใช่ไหมคะเขาก็จะคิดค้นให้เลยค่ะเหมือนตัวที่ย่าใส่อยู่วันนี้ค่ะก็คือ
ค่ะ
ปกติคนจะได้ใส่กันแล้ว เพราะว่าเขาทำมานาน
อืม
แต่ว่าในครั้งนี้
อืม
Miracle Air เขาแบบใช้ผ้าที่เส้นด้ายที่บางลง
อืม
ทำให้ใส่ออกไปข้างนอกในอากาศที่ร้อนเหมือนวันนี้ที่ค่อนข้างร้อนมากๆก็ยังเหงื่อไม่แตกค่ะ
อืม ใช่ เออ
ใช่ค่ะตอนนี้ใส่3ชั้นนะคะ
อ่า
ย่ามีเสื้อข้างใน <laughs> เสื้ออันนี้แล้วก็อันนี้ก็ยังรู้สึกว่าเรายังเดินไปเดินมาไม่ได้รู้สึกอึดอัดค่ะเพราะว่านวัตกรรมเขาดีจริงๆ
อืมอ่ะเป็น announcer ที่ดีขายของแล้วค่ะฝากเชิญชวนเลยครับลูก
ค่ะ ก็ขอฝากด้วยนะคะสำหรับ Spring Summer ของ Uniqlo นะคะ 2025 เป็นคอลเลกชันที่ได้แรงบันดาลใจมาจากทั้งเมือง Copenhagen แล้วก็ Athens นะคะ จากคุณ Claire ก็อยากให้ทุกคนเข้ามาชมกันเยอะๆนะคะ เชื่อว่าการแต่งตัวในช่วง Spring กับ Summer ครั้งนี้ปีนี้นะคะทุกคนจะต้องสนุกมากๆ
อืม
เพราะว่าเขาจะเน้นเรื่อง layering ที่ทำให้เราทำกิจกรรมทั้ง Active กิจกรรมนะคะ และยังสามารถ mix and match ให้เราสามารถทำ office work ได้ออกไปเจอเพื่อนๆได้ค่ะ ถือว่าเป็น functional dressing ที่ลงตัวมากๆค่ะ
เอออ่ะพี่ย่าถามเรื่องผลงานหน่อยล่าสุดของ Netflix ที่เรามาดาหลา
อ๋อ ค่ะ
ค่ะฆาตกรรม
สดสดร้อนๆ ยังไม่ได้ดูเลยนะแค่ร่วม
เออ
collab post แต่ว่ายังไม่ได้นั่งดู
เออ
trailer อย่างจริงจังค่ะ ก็จริงๆ ถ่ายมานานพอสมควรแล้วค่ะ ก็ตื่นเต้นอยากให้คนได้ดูกัน เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างแบบมันมาก <laughs> แบบตอนที่อ่านบอกเอาใจว้าวว้าวแบบสนุกก็หวังว่าคนดูจะชอบค่ะ
เออ
เป็นอีกแนวโครงเรื่องที่
อืม
ย่าอาจจะไม่ค่อยได้
ได้รับ
สัมผัสมากอะไรอย่างนี้ค่ะอือ
อืม เออ
เขา
หือ
จริงๆหลายคนมองว่าแบบเฮ้ยเหมือนบทย่าดูโหดเหมือนกันแบบว่า
ดูมีอะไรแบบ
ต้องติดตามดูค่ะเรื่องราวสนุกมากๆ
เออ ใช่ไหม เออ
แบบ คาดไม่ถึงแน่นอนค่ะ
เออแล้วจบยังไงลูก
<laughs> ไม่บอกบอกไม่ได้เดี๋ยว spoil ไม่ spoil ไม่ได้แต่ว่าจริงๆมันคือI
เป็นแนวไหน
think ถ้าภาษาขอพูดภาษาอังกฤษได้ไหมไม่แน่ใจภาษาไทยแต่เป็น
ได้ได้มา
murder mystery ค่ะอือหืออือหือ
อ่า
สืบสวนฆาตกรรมอะไรแบบนั้น
คือนั้น
ประมาณนั้นค่ะประมาณนั้นค่ะ
แล้วตัวละครของเรานี่มันจะมีเซอร์ไพรส์ไหมพี่ย่า
<laughs> จากที่ดู trailer
อืม
ย่าเชื่อว่าคนหลาย ๆ คนก็จะยังรู้สึกว่าแบบไม่ค่อยแน่ใจว่าแต่ละคนเขาดีหรือร้ายยังไง
เออ
ก็ต้องทายกันต่อไปนะคะเพราะว่ามันจะเข้มข้นไปเรื่อย
เออ
ๆ ค่ะ
เออ
เราแอบคาดหวังไหมเพราะว่า Netflix ทำซีรีส์เชิงนี้ออกมานี่คือเปรี้ยงทุก
อืม
หรอ
เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริง ๆ รู้สึกว่าเป็น เรื่องที่ แบบ นักแสดงเยอะมากๆค่ะ talent ในเรื่องนี้มันแบบล้นหลามมากๆ
อืม
และพี่คุณเป็นคนเขียนบทด้วยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบมัน
อืม
detail มันเยอะmystery มันเยอะ ไม่อยาก spoil เยอะ แต่ว่าก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันค่ะ ภาพการวิธีเล่าเรื่องก็อาจจะแปลกใหม่ ด้วยค่ะอือฮึ
อืม
ตอนถ่ายทำมีเครียดไหมเพราะด้วยบทเรามันดูซับซ้อนมีความอะไรเยอะไง
อืม
เอาจริงๆอะตอนที่ถ่ายเรื่องเนี้ยหนูถ่ายพร้อมกันประมาณ3เรื่องค่ะ
อ่า
<laughs> ก็ถ่ายดาราถ่าย1ในร้อยแล้วก็ถ่าย Home Sweet Home พร้อมกัน3เรื่องเลยค่ะก็เลยแบบ
เออ
เหมือนเป็นไบโพล่านิดหน่อยค่ะเพราะว่าเรื่องนี้มันแบบสุดโต่งไปทางนี้แล้วแบบ1 ในร้อยก็คือแบบโอ๊ยอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หนักหน่วงพอสมควรแบบยากในระดับหนึ่ง
อืม อีกอันหนึ่งก็มาเออ เออหวานหวาน สวิตช์อารมณ์ช่วงนั้นเครียดไหมพี่ย่าว่าแบบว่าวันนี้เป็นอีกตัวอีกวันหนึ่งเป็นอีกตัวหนึ่งอะไรเงี้ย
เข้ากองนี้ฉันต้องเป็นอย่างนี้อะไรอย่าง
ไม่มีเวลาให้เครียดนะ
อ๋อเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะก็คือมันทุกอย่างมันเกิดขึ้นพร้อมๆกันไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็โอเคค่ะแบบแต่ตัวละครมันต่างกันเยอะ
เออ อืม
ไปหมดจนไม่ได้เครียดมากค่ะแค่เหนื่อย
เออ เออจะรับอีกไหมคะแบบนี้แบบสามเรื่องพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อได้
ได้เหรอ
ไม่ปฏิเสธด้วย
<laughs> คือจริงๆไม่มีใครเขาตั้งใจให้มันเกิดขึ้น3 เรื่องพร้อมกันหรอกค่ะแต่ว่าบางทีมันก็จะซ้อนๆกันไปไปมาๆอะไรเงี้ยปกติชินแล้วแต่ว่าเรื่อง
เออ เออ
ดาราก็เป็นอีกแบบ เป็นอีกแนวที่ไม่เคยเล่น
อืม
และก็เป็นผู้กำกับสาวสองคนค่ะ
อ่า
อ่า
Dream กับอลิเซียนะคะที่ทำค่ะก็แบบเป็นทีมที่แบบไฟแรงกันทั้งทีมเลยอะไรอย่างงี้ก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะ
ค่ะ อืม เอออ่ะ
ล่าสุดไปพูดในรายการ
ค่ะ
ของ
Dream A
สรยุทธ์ล่าสุดพูดในรายการของสรยุทธ์ที่บอกว่าจะส่งการ์ดเชิญไป
yeah
เชิญแบมแบม
ให้แบมแบม
ส่งการ
จะไปเชิญที่เกาหลีเลย
น้องแบมก็บอกอย่าลืมส่งน้องแกน้องแบมก็ย้ำว่าอย่าลืมส่งมาให้ผมด้วยนะ
ค่ะก็ <laughs> เอาจริงๆอะยังมันยังไม่ได้วันเลยนะ <laughs> แต่ว่าชวนแน่นอน
เออ
ค่ะ
เออ
อันนี้คือจะบินไปเกาหลีเอาซองเอาการ์ดไปให้ที่นู่นเลยไหมคะ
ส่งไปถึงเกาหลีแน่นอน อาจจะไม่ได้ไปทั้งตัวค่ะจะส่งการ์ดไปแล้วกันส่งบินเนาะไปส่งบินเนาะน้องบอก
เออ ใช้โลจิสติกเอาแล้วกันเนาะ เออ
ค่ะก็ส่ง
หรืออาจจะเป็นการอิเล็กทรอนิกส์แล้วว่าไป
ยังไม่รู้เลยอะยังไม่ได้คิดเลยอะเรื่องนี้อะ
จริงๆแขกอยากไปงานพี่ย่าเยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่มีบางคนบางมาจองว่าอย่าลืมชวนอย่าลืมชวนอย่างเงี้ยเยอะไหมคะ
เออ
ก็เตรียม ย่ากับพี่แบร์ยังไม่ได้คุยเรื่อง guest list กันค่ะแต่ว่าคิดว่าแบบงานกรุงเทพน่าจะแบบถือว่าเป็นการรวมญาติแล้วกันเนาะแบบ
อืมอืม เออ
ขอที่ตกลงกันก็คือเป็นห้องที่ต้องรับอย่างน้อยแบบให้มันเกิน700คนแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ว่าพันคนก็ไม่น่าจะเอาอยู่ไหม
เหรอ
เออ
หนูรู้จักคนเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวู้
700 คนแต่เขาต้องมีเพื่อนมีแฟนมีอะไรมาอีกนะพี่ย่า
อ๋อ plus one yeah แต่ว่าก็คือเลือก
เออ
สถานที่ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะแต่ว่าเอาจริงๆอ่ะแบบ
เออ
like ณเดชน์อย่าเพิ่งโกรธไอ้นะ เพราะเรายังไม่ได้คุยเรื่องนี้กันนะคะก็เลยแบบตอนนี้พูดแบบสดๆไปก่อนค่ะเดี๋ยวต้องไปคุยกันที่บ้านอีกทีว่า
เออ เออ
like สรุปยังไงอะค่ะอือหือ
เออ มีแบบคุยกันว่ากลัวตกหล่นไหมพี่ย่าเพราะจริงๆคนอยากนอกจากคนอยากไปงานก็หลาย
เออ เดี๋ยวจะพลาดคนนั้นไปคนนี้ไปอะไร
อืม
คนเพราะพี่ย่าทำงานกับหลายคนอะไรเงี้ย
อืมย่าเชื่อว่าย่ามีทีมใหญ่พอที่จะช่วยกันดูว่
อ่า
ไม่ตกหล่น
าครบไหมใช่ค่ะอือหือ
อ๋อแซมมีทีม backup เรื่องแขกให้ด้วย
ใช่ค่ะก็ ช่วยกันดูว่าครบคนไหม พี่ๆมากันนะคะมา
ได้ค่ะเฉพาะพี่ๆก็ประมาณ500แล้วค่ะพี่ย่า
กันนะ ว้าว
สื่อในประเทศไทย
อยากกินอะไรเป็นพิเศษกันไหมคะ
โอ้
อีกนานนะอีกนานนะอีกนานนะ
ต้องเลี้ยงใหญ่เลยนะ อ๋อหนูยังมีเวลาเตรียม
ใช่ใช่ใช่
เอาไว้ใกล้ๆดีกว่า
เอาใกล้ๆ
อีกปีครึ่งเลยนะ
เออเก็บไว้ก่อนช่วงนี้ยังไม่หิว
เออ
ค่ะ
ยังนึกไม่ออก
แล้วตอนนี้มันคืบหน้าไปขนาดไหนพี่ยาที่เราที่คุยหรือว่าอัปเดตไปเรื่อยๆทีละนิดทีละหน่อย
เออ น้อยมากๆค่ะเอาจริงๆคือน้อยมากๆเพราะว่าเรายังเหลือเวลาเยอะมากทุกคนบอกให้หนูอะใจเย็นๆ
อืม อืม
เออ
ก็คือตอนแรกเราตั้งใจว่าจะโอเค let's plan let's like get the details อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทุกคนบอกว่า stop อยู่ยังเหลือเวลาอีกประมาณ18 เดือนค่อยๆ อย่าเพิ่งตัดสินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย <laughs> ยังไม่ยัง
เออ
ค่ะ
ตอนนี้ดูแบบยังไงไว้บ้างแล้วพี่ย่าแบบโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยดูไว้หรือยังคะหรือว่า
ยังเลย
อืม
ยังไม่ได้ดูอะไรเลย
แต่บางทีมันก็ต้องจองล่วงหน้าเป็นปีเหมือนกันนะโรงแรมอ่ะ
แต่หนูมีเวลาปีครึ่งเลยนะ
เออมันต้องเจอข้ามปีไงพี่ย่า
เรา คือเนื่องจากว่าขอมานานแล้ว
อืม
อ่า
ใช่ไหมคะ เหมือนแบบมันผ่านมาอีกนิดนึงจะสองเอ้ย
ปีเกือบปีกว่าๆแล้วอืม
ขอปีอะไร
เกินปะคะ
ปี เกิน2 ปีเหรอ
ไม่จะกำลังจะ2 ปีแล้วใช่ใช่ใช่ก็เลยเราเคยคุยกันมาแล้วคร่าวๆตั้งแต่ตอนนู
ใช่ใช่ปีกว่า 2ปี อื้ม
นก็เลยมันมีโครงแล้วแต่ว่าแค่ยังไม่ได้ติดต่อใคร
เออแต่ว่ามี organize ดูแลอะไรอยู่แล้วเนอะพี่ย่าใช่ไหมที่มารับ
<laughs> ยังไม่ได้หาด้วยค่ะ
อ๋อ ไม่น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเลยตอนนี้
ฮะ
แต่ว่า
ยังไม่ค่อยมีอะไร
แต่ว่าเตรียมเรื่องส่งการ์ดแล้วนะคิดกันแล้ว
แล้วเพื่อน เออ
หนูยังไม่ได้บอกเรื่องส่งการ์ดเลย <laughs> หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แล้วเพื่อนๆแนะนำว่ายังไงพี่ยาให้เราไปคิดแบบว่าตอน
ทุกคนบอกให้หนูใจเย็นๆทุกคนบอกให้หนูหยุดก่อน
เออ เออเออเออ
ใช่
แล้วเขาไม่บอกหรอว่าแบบสัก5 เดือนครึ่งปีก่อนก่อนเริ่มงาน
เขาบอกว่าอีกปีหนึ่งอ่ะค่อยให้ทำ
อ๋อ
ค่อยให้ตกลงวางว่า like this place อันนี้อันนี้ตอนนี้แค่ทำการบ้านอย่าพึ่ง
เออ
อือหือ
อย่างเวลาไปงานแต่งคนอื่นเนี่ยมันได้ไอเดีย ได้ไหมไอเดีย
อืมได้ค่ะแต่ว่าด้วยการที่ทั้งตัวย่าเองกับพี่แบร์ค่อนข้างพิเศษกันทั้งคู่เหมือนแบบเรามีไอเดียที่ค่อนข้างแบบตรงกันอยู่แล้วก็เลยไม่ได้
อืม
เหมือนเรามีไอเดียกันแล้วอ่ะอือหือ
อืม
ภาพในฝันคือเป็น dream ยังไงพี่ยา
ไม่บอก
เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
ยังอุบเป็นความลับอยู่ใช่ไหม
ไม่บอก
เดี๋ยวเผื่อเปลี่ยนแปลงด้วยแหละมันยังมีเวลา
ดอกไม้อย่างเงี้ย
ธีมมีแล้วชัดๆ
เพื่อนเจ้าสาวทุกคนยังบอกว่าอย่าเพิ่งให้เลือกเลยบอกว่า
อ๋อเหรอ
เออ
ให้รอก่อน
เออ
อีกปีนึงค่อยเลือก
เจ้าสาวนี่มีใครจองคิวบ้างหรือยังครับเนี่ยแบบจองคิวล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ย
เราต้องเตรียมจัดชุด
เขาบอกว่าห้ามอย่าพึ่ง
อ่า
เออ
ค่ะ จริงๆทุกคนบอกให้หนูใจเย็นๆ
ตัวเพื่อนคือบอกให้เหตุผลเราไหมพี่ยาว่าเพราะว่าเอ้ยเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนแปลงหรือมันจะมีความชอบใหม่หรืออะไรอย่างงี้
No ก็ด้วยค่ะเหมือนแบบบางทีเหมือนแบบเรื่องชุดน่ะเหมือนแบบไปไกลแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
อืม อืม อ๋อ
I'm gonna do this I'm gonna do this แบบจะเลือกอันนี้อันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทุกคนก็บอกว่า
เออ
ใจเย็นๆ
เออ
ใจเย็นๆเดี๋ยวยูก็เปลี่ยนใจอะไร
เนาะเผื่อเทรนอะไรมันมาใดๆอืมอืม
เหมือนงานสละโสดอะค่ะแบบหนูคิดไว้แล้วแบบเรียงไว้แล้วแบบหนึ่งสองสามสี่แบบปริ้นรูปอะไรอย่างนี้แล้วแล้วทุกคนก็บอกว่า
เออ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวยูก็เปลี่ยนใจ
เออเออ
ก็เลยตอนนี้ หนูยังจะไม่พูดอะไรทั้งสิ้นค่ะเผื่อเปลี่ยนใจ
แสดงว่าเพื่อนก็รู้นิสัยว่าเราอาจจะแบบว่าปุ๊บอะไร
เออ
ไม่ค่ะเขาบอกว่าด้วยประสบการณ์ของเขาเองอะค่ะอือหือ
อืมอืม อ่ะแต่ว่าล่าสุดที่คิมให้สัมภาษณ์คิมบอกเพิ่งคุยกับย่าไปว่าตั้งใจจะให้ลูกเนี่ย
อือฮะ
ท้องพร้อมๆกันอยากจะมีแบบ baby พร้อมๆกัน
เอ่ม เอาให้แต่งงานกันก่อน
เออแต่ว่าได้คุยกับคิม
หมายความว่าหนูอะให้หนูได้แต่งก่อน
ให้งานมันเสร็จก่อน
อ่า
ใช่
แล้วหลังจากที่ย่าออกมาพูดไงว่า ฉันจะจับให้ลูกเป็นแฟนกัน
อ๋ออ๋ออ๋อใช่
การจะซื้อบ้าน
เออ
ได้ไปคุยกับเขาอีกรอบไหมว่าเรา
ข้างกันอืม
ยัง
ประกาศอย่างนี้แล้ว
ไม่ได้ยังแต่คุยทุกวันนะ
ไม่ได้คุยเลย เออ
คุยกับคิมทั้งวันทุกวันแต่
เออแต่ไม่พูดเรื่องนี้
เออ
ไม่ได้ยังไม่ได้คุยเรื่องนี้ค่ะ
เหมือนกับว่า
แล้วรู้ไหมว่าคิมให้สัมภาษณ์วันนั้นบอกว่าไม่ดองคิมบอกไม่ให้ลูกดองการสงสารลูก
อืม
สงสารอะไร
<laughs> นี่ตอนนี้ความเห็นเราเพื่อนสองคน ขัดแย้งกันอยู่นะลูก
ทำไมถ้าลูกเราเป็นเพื่อนกับแฟนกันมันจะน่ารักมาก
เหมือนเขากลัวอะไรหรือเปล่า
เขากลัวอะไร
เออ
นั่น
กลัวอะไร
เออ
ถามคิมอะถามคิมสิ
หืม กลัวอะไรจ๊ะ
เขาบอกสงสารลูก
เออ
ทำไม
ยังจะให้ไปได้
ไม่แต่ว่าชอบแต่หลายคนรู้สึกว่าเธอย่าก็คือประกาศก้าวเลยว่าเดี๋ยวฉันจะจับให้เป็นแฟนกันเองอย่างเงี้ย
เออ
หนูก็บางทีอ่ะหนูว่าดีแต่ปากค่ะใช่ใช่ใช่แต่ว่าก็ ถ้า เรื่องความรักมันบังคับกันไม่ได้หรอกแต่เราแค่อาจจะแบบว่าชี้โน้มชี้น้าวอะไรอย่าง
เออ เ
อ่ายุยุ
นี้
ออชี้นำหน่อยชี้นำ
ยุยุลูกเรา
ยุ
หน่อย
อะไรอย่างนี้เออ
ยุยุ
เออ
ในขณะที่คิมอาจจะเบรกลูกเขาแต่เราก็จะยุลูกเราอย่างนี้
สงสารลูกทั้งคู่เลยตอนนี้
ก็เห็นว่า
จริงๆแล้วปรึกษากับคิมนี่คือเยอะสุดเลยใช่ไหมพี่ย่าคุยกับคิมนี่คือเยอะสุดเลยใช่ไหม
อะไรนะคะ เรื่องใช่เรื่องแต่งงานอะเยอะสุดค่ะอือหือ
เออ
เขาไกด์เขาแนะนำอะไรมาบ้างไหมคะพี่ยา
บอกให้หนูใจเย็น
เออ
อ่า
เพราะเขาผ่านมาแล้วใช่ไหม
ๆใช่ใช่ใช่อือหือ
เออ
อ่ะแล้ววาเลนไทน์ปีนี้ล่ะ
แฟน
ยังไง
อ๋อเป็นวาเลนไทน์ครั้งแรกในชีวิตที่ล็อกคิวไว้ค่ะว่าไม่รับงาน
โอ
อ๋อ
ตั้งใจเพื่อจะ
้
อืม
ใช้เวลาด้วยกันเลย
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงมันเป็นปีแรกแล้วปีนี้เราถึงเรียกว่าปีนี้เราจะต้องทำแบบนี้
เพราะว่าคิดทัน หมายความว่าทุกปีเราจะลืมว่าอ๋อ February อ๋อถึงแล้วโอ้อะไรอย่าง
เออเออเออ
รับงานไปแล้วอะไรอย่างนี้
เงี้ยค่ะ ใช่ใช่ใช่
แสดงว่ามีแผนไว้แล้วว่าจะไปทำอะไรยังไง
มีค่ะ
จะ
อืม
ต่างประเทศไหมคะปีนี้
หวานหนักกว่าทุกปีไหมคะ
ไม่รู้
จะหวานหนักกว่าปีใหม่ไหมคะปีใหม่ก็เสิร์ฟเหมือนกัน
อ๋อปีใหม่ก็น่ารักมากเลย
โอ้ด้วยความปีนี้
เออ
พนักงานถ่ายรูปให้ดีมากเลยอะ
จริงๆนะรักทุกเทศกาลอ่ะเออ
ใช่ไหมเราเลือกร้านเก่งเนาะ
เนอะ ค่ะค่ะ
เออ
แล้วครั้งนี้ล่ะ เตรียมเสิร์ฟขนาดไหนดีกว่าคนก็รอแล้วคู่เรา
ไม่รู้ค่ะ
อยู่ไทยใช่ไหมลูก
อยู่ไทยค่ะอยู่ไทย
อ่า
ไม่บอก
เออรอให้ย่าเสิร์ฟเอง
<laughs>
เราดูในไอจีแล้วกัน
ค่ะ
พี่แบร์ก็ล็อกอะไรคิวหมดแล้วเนาะ ล็อกกันทั้งคู่
ใช่ใช่ใช่ล็อกทั้งคู่ค่ะ
เออ เวลาการที่เทศกาลอะไรเงี้ยมันสำคัญสำคัญเราให้ความสำคัญกันยังไงสำหรับคู่เราเพราะดูคู่เราอินกับเทศกาลเหมือนกัน
ย่ารู้สึกว่าแบบเมื่อแบบเหมือนแบบมนุษย์ทำงานเหมือนพวกเราที่แบบมันไม่ได้มีจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อะค่ะเหมือนแบบทุกวันมันเป็นวันทำงานไปหมดเหมือนแบบเส้นระหว่าง
อืม อ่า อืม
holiday กับไม่ holiday มันคลุมเครือไปหมด
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าในเมื่อเราไม่ได้มีแบบชีวิตปกติเหมือนคนอื่นที่แบบจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ทำงานเสาร์อาทิตย์หยุด
อ่า
อืม
เราขอแบบใช้ช่วงที่มันเป็นเทศกาลอะเป็น marker ว่าเราจะหยุดกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเป็นอะไรที่คุยใหม่เป็นเรื่องใหม่ที่ตกลงกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อย่างนี้
อ๋อ
อือฮึ
จะทำอย่างนี้ไปทุกปีไหมคะหลังจากนี้แล้ว
เอาปีนี้ให้ได้ก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวค่อยดูว่ามัน work ไหมค่ะอือฮึ
ว่ากันปีต่อปีเนาะ
ใช่ค่ะว่าปีต่อปีแล้วกัน
เออ อ่ะโอเคขอบคุณค่ะพี่ยา
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เสิร์ชจ้า
เยอะ นะครับ
อ่ะพี่ยากับกล้องนี้เลยนะกล้องนี้นะคะ หนึ่งสอง โอเคอ่ะแล้วเดี๋ยวพี่ย่าก็เถิบกระเถิบขึ้นไปหนึ่ง
พี่ยายืนข้างบนเลย
step โอเค จ้า
อ่ะ
กล้องก็มีน่าสงสาร
หนึ่งสองแนวนอนไหนนะคะหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวได้ตรงนี้นะคะมาค่ะหนึ่งสองสาม ขอแนวตั้งนิดหนึ่งนะคะหนึ่งสองสาม
เขาปิดแอร์ใส่เราเหรอ
ใช่ร้อนขึ้น
เขาทดสอบคุณภาพของ
อ่า
อย่าทดสอบเลยมันน่าจะหมดเวลา ร้อนจริงๆพองานจบมันร้อนเลยอ่ะ พี่ร้อนตั้งแต่งานจบแล้วพี่รู้แล้วว่าเขาปิดแอร์
ตอนที่ย่าบอกว่าเหงื่อยังไม่ออกจากจักรแลคุณนะตอนนี้
ขอบคุณค่ะพี่ย่าขอบคุณค่ะ แม่สวัสดีค่ะ